จากสัปดาห์ที่แล้วที่น้องฉัตรได้มาแนะนำลิปสติกแบบต่างๆนะคะ นั่นเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นค่ะ แต่ว่ายังไม่หมดยังมีอีกหลายแบบ เพราะฉะนั้นวันนี้ไปฟังน้องฉัตรอธิบายกันต่อเลยค่ะ
มาถึงในกลุ่มของลิป matte นะครับ ซึ่งสาวๆ ทุกท่านเนี่ย ตอนนี้ได้ข่าวว่าชื่นชอบลิป matte กันมากๆ อาจจะมีลิป matte กันหลายแท่งอยู่ที่บ้าน แต่ทราบหรือไม่ครับว่าลิป matte มีทั้งเป็นแบบ liquid นะครับ แล้วก็แห้งเป็น matte เลยนะครับ อย่างเช่นตัวรามคำตัวนี้ หรือว่าตัวแม็กตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างง่ายหน่อยนะครับในการทาลิปสติก เพราะว่ามันเป็นในรูปแบบของน้ำ แต่เทคนิคในการทาลิปสติกแบบนี้นะครับ เราจะต้องวางแปรงเบาๆ เท่านั้นบนริมฝีปากนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ปล่อยให้มันแห้ง มันก็จะกลายเป็นลิป matte แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบแบบนี้เราก็มีทางเลือกให้นะครับ เป็นลิป matte แบบแท่งแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า soft matte นะครับ ก็คือว่าเราทาบนริมฝีปากนะฮะ เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นแบบนี้ คือไม่ได้ matte มากนะครับ เป็นแบบว่า soft matte คือไม่ได้มีความวาวของเนื้อมอยเจอไรเซอร์นะครับ แล้วก็สามารถทาได้ง่ายแบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาในเรื่องของลิปนะครับที่มีความ shine นะฮะหรือว่าเป็นแบบพวกเกี่ยวกับ gloss นะครับ แต่ว่าก่อนที่มันจะเป็น gloss เนี่ยมันก็จะมีตัวลิปนะครับที่มีมอยเจอไรเซอร์ผสมค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นลิปตัวนี้นะครับ เนื้อเขาก็จะค่อนข้างมี moisture เป็นลิป moisture นะฮะ เห็นไหมครับว่าความ shine ของตัว moisture ที่อยู่ในลิปนะครับ มันจะให้ประกายสีที่ค่อนข้างอ่อน ซึ่งนะฮะถ้าเกิดเราดูในในสีเนี่ยอาจจะดูเข้ม แต่พอทามาแล้วก็ได้ความรู้สึกแบบอ่อนๆเบาๆนะครับ เพราะว่า moisture เขาค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ต่อมาเลยนะครับในเรื่องของ gloss นะครับ ซึ่งสาวบางท่านก็ชอบ gloss แต่ว่าบางท่านก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าอาจจะเหนียวเหนอะหนะดังนั้นถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าใช้ gloss แบบแท่งแบบนี้นะครับ แล้วรู้สึกเหนียว มันก็จะมี gloss อีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็คือแบบเป็นตลับแบบนี้นะครับ ให้ความ shine เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคุณสมบัติการทาออกมาแล้วทาออกมาก็จะเป็น gloss ที่ตัวนี้เรียกว่าเนื้อค่อนข้างติดดีนะครับ อันนี้เป็นของ แม็ก เนาะและอีกอันนึงนะครับเป็น gloss เหมือนกัน แต่ว่าอยู่ในรูปแบบตลับ แล้วก็มีสีแบบนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่าจะมีความเป็น gloss แต่ว่ามีสีค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้น้องฉัตรก็มาแจกแจงประเภทของลิปให้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดครั้งหน้านะครับ หรือว่าคุณผู้ชมนะครับทางบ้านอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ สามารถส่งคำถามมาได้ที่มันตาเรดี้ของเราเลยนะครับ น้องฉัตรจะตอบทุกคำถามครับ
นี่แหละค่ะลิปสติกแบบต่างๆ ที่น้องฉัตรเอามาแนะนำสาวๆ ก็เลือกใช้ให้เหมาะสมกับริมฝีปากของตัวเองกันด้วยนะคะ และวันนี้นอกจากข้อมูลเกี่ยวกับลิปสติกที่น้องฉัตรมาบอกกันแล้ว มันราเลดี้ยังมีวิธีการทาริมฝีปากสไตล์ต่างๆ ให้สาวๆ ลองไปทากันดู จะได้ไม่ซ้ำไม่จำเจยังไงล่ะคะ แบบแรกทาลิปแบบ ombre lip หรือทาลิปแบบไล่ระดับ หรือจะไล่ระดับแบบหลายเฉดสีก็ได้ค่ะ เพื่อให้ริมฝีปากดูเต็มอิ่มขึ้น แบบที่สองก็คือการทาลิปแบบให้ปากอิ่มเอิบ ซึ่งมีเคล็ดลับหลากหลายวิธีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ดินสอเขียนขอบปากทำให้ปากเต็มอิ่มขึ้น หรือใช้สีขาวแรงเงาเพื่อหลอกตาให้ริมฝีปากมีมิติเต็มอิ่มขึ้นค่ะ สาวๆ ได้ไอเดียตกแต่งริมฝีปากกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นมาค่ะ มาทาปากให้เลิศและออกไปเฉิดฉายกันเลยค่ะ